อันนี้นะครับคือเรื่องเล่าวันคริสต์มาสที่ผมชอบมากที่สุดเลย เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นในวันคริสต์มาสอีฟปี 1914 สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยสงครามกำลังอยู่ในช่วงสงครามสนามเพลาะที่ฝ่ายเยอรมันเนี่ยกำลังสู้กับฝรั่งเศสและอังกฤษภายในสนามเพลาะใช้ชีวิตข้างในหลุมขณะที่ตรงกลางนะครับจะเป็น No Man's Land พื้นที่ที่คนขึ้นไปนะครับจะถูกยิงทันที ซึ่งในวันคริสต์มาสอีฟนี้นะครับคนเยอรมันได้ทำการเริ่มร้องเพลง Stille Nacht หรือ Silent Night ขึ้นมาทำให้ฝ่ายอังกฤษนะครับตัดสินใจร้องขึ้นมาตามด้วย มีเสียงร้องเพลงคริสต์มาสดังก้องไปทั่วสนามรบประสานเสียงกัน สร้างมิตรภาพที่หลายคนคิดไม่ถึง และพอรุ่งเช้าขึ้นมานะครับฝ่ายเยอรมันเองก็เดินขึ้นไปหาโดยไม่ติดอาวุธอะไรเลย ซึ่งตอนแรกฝ่ายอังกฤษก็คิดว่ามันจะเป็นกับดักหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ขึ้นไปต้อนรับด้วยเหมือนกัน และภายในไม่กี่นาทีนะครับทั้งสองฝ่ายก็ทักทายกันพูดสุขสันต์วันคริสต์มาสให้กันและกัน และใน No Man's Land นี้ก็เต็มไปด้วยทั้งสองฝ่ายที่เคยเป็นศัตรูกัน ได้ขึ้นมาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน มีเตะบอลกันแลกของกิน พูดคุยตัดผมให้กันและกัน และช่วยกันฝังผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย เป็นวันหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของทั้งสองฝ่ายออกมาเลย และแม้ว่าวันคริสต์มาสจะผ่านไปการสู้รบก็ยังคงดำเนินต่อในวันถัดมา แต่ช่วงเวลาสั้นๆในคืนคริสต์มาสปี 1914 นี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ามนุษย์ก็ยังสามารถมองเห็นกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ได้ และนั่นคือเหตุผลที่เรื่องราวของ Christmas Truce ยังคงถูกเล่าขานจนถึงทุกวันนี้